อันนี้นี่เป็นฮักแท้แท้ๆนะบ่ใช่ว่าต่างคนต่างไปแล้วก็เธอก็ดูแลตัวเองฉันก็ไปของฉันฉันก็ไปมีคนใหม่เนาะอันนี้นี่มึงนี่ต้องการจะทิ้งกูละ สบายดีค่ะสมุทรสุคน เจ้แยม Reaction แต่งเพลงของเพลง cover เพลงเด้อวันนี้จะมา reaction เพลงใหม่ล่าสุดตามช่วงที่เพลงใหม่ตามสั่งสำหรับเพลงใหม่ของน้องกุดน้องเล็กของลูกเขยไซมองเนาะก็น้องกุดนี่เป็นคนที่แต่งเพลงอายุหน่อยแท้แล้วว่าตลอดเวลาที่เฮ็ดเพลงมานี่เพลงดีๆทั้งนั้นเลยเนาะเจ้แยมนี่ดีใจที่เขาเฮ็ดเพลงออกมาตอนนี้เขาเฮ็ดเพลงลงช่องตัวเองด้วยนะกับเพลงที่มีชื่อว่าปล่อยเนาะเดี๋ยวเรามาฟังเบิ่งว่าเป็นเพลงจั่งใด อันนี้เพลงนี่เขาเฮ็ดเองหมดเลยนะ แต่งเองฮ้องเองทำบีทเอง mix เอง ว้า เป็นเพลงที่ดูเหมือนแบบ เศร้าแบบอื่นๆน่ะ อื่นๆแบบ ชาแล้ว
เจ้านั้นต้องการที่จะไปจากกันข้อยคงจะดึงเจ้าเอาไว้บ่อยู่เพราะเจ้านั้นต้องการที่จะไปจากกันแต่ข้อยจะปล่อยต่อเจ้าไปกับเขาคนที่เจ้าฮักเขาแล้วก็มีพร้อมทุกอย่างส่วนข้อยก็จำเป็นที่จะต้องไปวางถึงอาจจะมีบางทีที่เคยมีน้ำตาแต่ข้อยก็ฮู้โตดีว่าฮักคือการจากลา
ว่า ว่า อ๋อ
มีพบก็ต้องมีจากฮักเองเจ็บเองก็ถึกอยู่บ่ล่ะและมันก็ดีอยู่แล้วที่จะไปกับเขาเพราะว่ามันมีทุกอย่างที่เจ้านั้นต้องการเฮือนหลังใหญ่หลังโตที่จะไฟที่จะฝันแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องจริง
อืม อ้อ อ๋อ
เจ้าคงมีความสุขที่อยู่กับคนที่เจ้านั้นฮัก
ว้า
ส่วนข้อยก็ยังคงฮ้องไห้และมีน้ำตาแต่ก็บ่เป็นหยังข้อยเต็มใจ
ว้า
แต่อยากให้เจ้ารู้ว่าข้อยนั้นยังคงฮักอยู่มื้อใดที่เสียใจมื้อใดมีน้ำตาก็ให้เจ้ากลับมา
ว้า
และข้อยจะท่าเจ้าอยู่ที่เก่าที่เคยมีกันที่เคยสัญญาว่าจะฮักกันไปจนวันสุดท้ายเจ้านั้นต้องการที่จะไปจากกันข้อยคงจะดึงเจ้าเอาไว้บ่อยู่เพราะเจ้านั้นต้องการที่จะไปจากกันเจ้านั้นต้องกา ยโตเจ้าไปกับเขา คอยที่จะดึงเจ้าแล้วก็มีไว้บ่ยาก เพราะเจ้านั้นต้องการที่จะไปจากกันแต่คอยจะปล่อยต่อเจ้าไปกับเขาคนที่เจ้าหักเขาแล้วก็มีพร้อมทุกอย่าง ส่วนคอยก็จำเป็นที่จะต้องไปวาง
โอ้โห ว้าว เฮ้ย มิกซ์เก่งอีหลีอะ เฮ้ย มิกซ์ดี โอ้ย ถือว่าเพลงที่ว่ามีรายละเอียดมี layer หลายๆนะ มันมีความซับซ้อนของมิติของดนตรีนะ น้องเขาใส่อีหยังที่มันเป็นแบบ feel ความรู้สึกเข้าไปได้อย่างล้ำลึกนะ ตรงที่ว่าก่อนหน้านี้ก็คงจะมีความน้อยใจหนักหลายๆ ความรู้สึกของเพลงก็คือเพลงที่ยังคงมีความน้อยใจอยู่ลึกๆนะ แล้วมันผสมกับความที่ว่าบ่มีความหวังแล้ว บ่ฮู้ว่าสิจัดการจั่งใดละ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือการปล่อยวางเนาะ คิดในแง่ที่ดี และจะสังเกตเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊ง มันจะเป็นเสียงความสดใสเล็กๆที่แทรกเข้ามาก็คือว่า บ่ว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่อึมครึมเท่าใดนะ แต่ว่าพื้นฐานในการใช้ชีวิตมุมมองต่างๆของสร้างทางออกที่มันยังมีความสดใสเล็กๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะ ก็มีการเรียบเรียงน้องเขานี่ดีหลายๆเลยนะ การสร้างเสียงคอรัสประสานกันนี่ประสานได้ม่วนขนาด แล้วก็มีการ improvise ใส่ feeling ความรู้สึก แล้วมีท่อนหนึ่งที่มันโดดมา อะหยังสักอย่างหนึ่งนะ โห มันหันถึงความหลากหลายของการใส่ให้มันไปโฟกัสไปในทิศทางเดียวกัน โอ้โห เก่งอีหลี ความเก่งในที่นี้นี่บ่ได้หมายถึงความเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นความเก่งที่เขาสั่งสมในการสังเกตรายละเอียดต่างๆ ได้ละเอียดกว่าคนอื่น ถึงแม้ว่าน้องเขาสิมีอายุน้อยอีหลีเนาะ แต่ว่าการสังเกตของเขาบ่น้อยกว่าผู้ใหญ่เลยเนาะ ดังนั้นเวลาที่เขาสอดแทรกใส่หรือว่าใส่ความหมายแต่งเพลงอีหยังออกมานี่ มันก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่าเขาสังเกตหันสิ่งที่บางคนบ่หัน บ่ได้เกิดมาแล้วเก่งเลย แต่ว่าเก่งในการที่จะให้ตัวเองนี่มีทักษะในการสังเกตที่ดี อันนี้แหละเป็นอีหยังที่น่าสนใจในน้องคนนี้อีหลีนะ น่าติดตามแล้วก็น่าเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ทีนี้ก็พออีหลีพูดถึงเรื่องราวของที่พบก็ต้องมีจากเนาะ เขายังมีคำหนึ่งนะที่น้องกุดบอกไว้คือก็ยังรออยู่ตรงนี้เด้อ โอ้ อันนี้นี่เป็นฮักแท้แท้ๆนะ บ่ใช่ว่าต่างคนต่างไปแล้วก็เธอก็ดูแลตัวเอง ฉันก็ไปของฉัน ฉันก็ไปมีคนใหม่เนาะ อันนี้นี่มึงนี่ต้องการจะทิ้งกูละ <laughs> เชื่อว่าเขาเป็นคนที่ชอบอิลสลิกแท้ๆนะ เพราะว่ากลิ่นอายเล็กๆน้อยๆก็ยังคงอยู่นะ สำหรับเจ้แยมนั้นมันเป็นสิ่งที่เจ๋งนะ เจ้แยมเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับอัจฉริยะนะ อัจฉริยะนี่เขาสิเฮ็ดตามคนที่เก่ง เขาจ้องมองจนเป็นนิสัยใหม่ของเขาเลย นี่แหละสำหรับคนที่ ปิดหูปิดตาบ่ฮู้แล้วก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันบ่โอเคนี่นะ แสดงว่าคุณนี่มีความคิดที่บ่กว้างขวางเท่าใดนะ มันเป็นการบดบังความคิดความสามารถของคุณนะ สำหรับใครที่อยากพัฒนาผลงานก็เต็มที่เลยนะ บ่ว่าวิธีไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันบ่ได้ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนนะ จัดไปเลยเนาะ โอ้ น้องคนนี้เก่งหลายๆแท้ๆนะ สมแล้วนะที่มีคนติดตาม ใครที่อยากจะไปสนับสนุนเนาะผลงานของน้องกู๊ดก็สามารถที่จะกดลิงก์ไปได้นะ เพราะว่าเจ้แยมทิ้งลิงก์เพลงแท้ๆไว้นะข้างล่าง description นะ ขอบคุณหลายๆที่เฮ็ดเพลงออกมานะ อย่างที่บอกมันบ่ใช่เรื่องม่วนนะ ถ้าบ่มีใจฮักบ่มีใจที่เข้มแข็งแท้ๆนี่บ่ได้ออกมาเนาะ สักเพลงก็บ่ได้ออกมาเนาะ ครั้งนี้ถือว่าเฮ็ดเพลงเองแล้วก็ทำเองเนี่ย โอ้โห เก่งอีหลี เก่งหลายๆแท้ๆ ยอมรับจิตใจที่เป็นนักสู้ เป็นนักครีเอท พัฒนาต่อเนื่องเนาะ โอเค ประมาณนี้ ใครมีหยังสิเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างเนาะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะ ชอบคลิปไหนเป็นพิเศษก็แชร์เป็นกำลังใจเจ้แยมนำด้วยเนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ปะกันใหม่เนาะกับเจ้แยม Reaction แต่งเพลงฮ้องเพลง cover เพลง แล้วกันต่อๆไปจ้า สบายดี